สวัสดีครับ คณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กับผมชื่อนายว Warawut Sairatna ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ แผนกวิชาช่างยนต์ วิทยาลัยการอาชีพห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 ได้รับมอบหมายให้ทำการจัดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเครื่องกล สาขางานช่างยนต์ ในรายวิชางานไฟฟ้ารถยนต์ รหัสวิชา 201012005 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ครับ ในการจัดการเรียนรู้วิชานี้ ผมได้วิเคราะห์หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ปีพุทธศักราช 2562 โดยกำหนดสมรรถนะรายวิชา ได้แก่ 1. แสดงความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างและหลักการทำงานของระบบไฟฟ้ารถยนต์ 2. ถอดประกอบชิ้นส่วนและอุปกรณ์ของระบบไฟฟ้ารถยนต์ตามคู่มือ 3. ตรวจสภาพชิ้นส่วนและอุปกรณ์ของระบบไฟฟ้ารถยนต์ตามคู่มือ 4. การแก้ไขข้อขัดข้องของระบบไฟฟ้ารถยนต์ตามคู่มือ ซึ่งมีคำอธิบายรายวิชาคือ ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับโครงสร้างและหลักการทำงานของระบบไฟฟ้ารถยนต์ การใช้เครื่องมือวัดและเครื่องมือทดสอบ การถอด ประกอบ ตรวจสภาพ บริการ บำรุงรักษา และการแก้ไขข้อขัดข้องของระบบแบตเตอรี่ ระบบสตาร์ท ระบบจุดระเบิด ระบบประจุไฟ ระบบแสงสว่าง และระบบสัญญาณ และระบบอำนวยความสะดวกในรถยนต์ และประมาณราคาค่าบริการ และมีจุดประสงค์รายวิชาเพื่อให้นะครับ 1. เข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างและหลักการทำงานของระบบไฟฟ้ารถยนต์ 2. สามารถใช้เครื่องมือวัด เครื่องมือทดสอบ ระบบไฟฟ้ารถยนต์ 3. สามารถถอดประกอบ ตรวจสภาพชิ้นส่วน และอุปกรณ์ของระบบไฟฟ้ารถยนต์ 4. สามารถบริการบำรุงรักษา แก้ไขข้อขัดข้องของระบบไฟฟ้ารถยนต์ 5. มีกิจนิสัยที่ดีในการทำงาน รับผิดชอบ ประณีต รอบคอบ ตรงต่อเวลา สะอาด ปลอดภัย และรักษาสภาพแวดล้อม โดยในหน่วยการเรียนที่ 4 เรื่องแบตเตอรี่ มีเนื้อหาสำคัญได้แก่ แบตเตอรี่คืออุปกรณ์ที่ประกอบด้วยเซลล์ไฟฟ้าเคมีตั้งแต่ 1 เซลล์ขึ้นไป โดยแต่ละเซลล์มีการเชื่อมต่อกันทางไฟฟ้า ทำให้สามารถเปลี่ยนพลังงานเคมีที่มีสะสมเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอย่างต่อเนื่องระหว่างขั้วทั้งสองขั้วของเซลล์ไฟฟ้าเคมีผ่านตัวนำทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าที่นำไปใช้งาน องค์ประกอบหลักของแบตเตอรี่มี 4 องค์ประกอบหลักได้แก่ 1. ขั้วลบหรือแอโนด เป็นขั้วที่ทำปฏิกิริยาเคมีกับอิเล็กโทรไลต์แล้วจะทำให้เกิดอิเล็กตรอน 2. ขั้วบวกหรือแคโทด เป็นขั้วที่จะทำให้เกิดคุณสมบัติในการดึงดูดอิเล็กตรอน 3. อิเล็กโทรไลต์คือสารละลายที่นำกระแสไฟฟ้า 4. ตัวแบ่งเป็นวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าทำหน้าที่แบ่งขั้นระหว่างขั้วสองขั้ว แบตเตอรี่แต่ละประเภทต่างมีข้อดีและจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป แบตเตอรี่ประเภทที่ 1 คือแบตเตอรี่น้ำ แบตเตอรี่น้ำนี่จะเป็นแบตเตอรี่ชนิดตะกั่วกรดที่ถูกใช้งานโดยในรถยนต์ทั่วไป มีส่วนประกอบภายในคือโลหะผสมระหว่างตะกั่วกับพลวง แบตเตอรี่ชนิดน้ำนี่เป็นประเภทที่เหมาะสมกับคนที่ใช้รถอย่างเป็นประจำ มีเวลาในการดูแลรักษารถ เพราะต้องคอยตรวจสอบและเติมน้ำกลั่นให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ ข้อดีของแบตเตอรี่น้ำคือราคาถูก เนื่องจากเป็นแบตเตอรี่แบบมาตรฐานทั่วไปใช้งานในรถยนต์ทั่วไป ข้อเสียของแบตเตอรี่น้ำก็คือมีค่าแอมป์และค่า CCA ที่ต่ำกว่าแบตเตอรี่ประเภทอื่นๆ ชนิดที่ 2 คือแบตเตอรี่แห้ง เป็นแบตเตอรี่ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้งานง่าย ดูแลง่าย ไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งาน ทำให้เหมาะสมกับเจ้าของรถที่ไม่มีเวลาในการดูแลรักษา ข้อดีของแบตเตอรี่แห้งก็คือมีคุณภาพได้มาตรฐานเท่ากันทุกลูก เพราะชาร์จไฟและเติมน้ำกรดมาเรียบร้อยจากโรงงานผลิต ข้อเสียของแบตเตอรี่แห้งก็คือมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าแบตเตอรี่น้ำ และหากรูระบายอากาศของตัวแบตเกิดการอุดตัน ก็อาจส่งผลทำให้เกิดปัญหาแรงดันภายในตัวแบตเตอรี่ได้นะครับ แบตเตอรี่ประเภทที่ 3 คือแบตเตอรี่ประเภทกึ่งแห้ง เป็นแบตเตอรี่ที่มีความคล้ายคลึงกับแบตเตอรี่แห้ง แต่มีรูทำให้สามารถเติมน้ำกลั่นได้เหมือนกับแบตเตอรี่น้ำ มีอายุการใช้งานประมาณ 3 ปี ไม่จำเป็นต้องดูแลรักษาบ่อยเหมือนแบตเตอรี่น้ำนะครับ แบตเตอรี่กึ่งแห้งนี่มีข้อดีก็คือมีความทนทานสูง มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า ราคาถูกกว่า แต่ราคาถูกกว่าแบตเตอรี่แห้งนะครับ แบตเตอรี่แห้งข้อเสียของแบตเตอรี่แห้งก็คือผู้ใช้รถเนี่ยก็ยังต้องคอยเติมน้ำกลั่นอยู่ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ แบตเตอรี่ประเภทที่ 4 ก็คือแบตเตอรี่แบบไฮบริด เป็นแบตเตอรี่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากแบตเตอรี่น้ำ มีโครงสร้างภายในประกอบไปด้วยโลหะผสมระหว่างตะกั่วกับแคลเซียม อัตราการระเหยของน้ำกลั่นในแบตเตอรี่ชนิดนี้น้อยกว่าแบตเตอรี่น้ำหลายเท่า ไม่ต้องเสียเวลาเติมน้ำกลั่นบ่อยนะครับ เหมาะกับรถที่ใช้งานกันหนักๆ เช่น รถบรรทุก รถโดยสาร รถรับจ้างทั่วไปครับ แบตเตอรี่ประเภทที่ 5 ก็คือแบตเตอรี่แบบเจล แบตเตอรี่แบบเจลก็คือแบตเตอรี่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากแบตเตอรี่ชนิดตะกั่วกรด สามารถกักเก็บพลังงานไฟฟ้าได้มากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปได้ถึง 20% มีคุณสมบัติและมีประสิทธิภาพเหนือกว่าแบตเตอรี่น้ำ มีราคาที่ค่อนข้างสูง แบตเตอรี่ชนิดนี้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน มีความทนทานสูง ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นหรือดูแลรักษาอะไรที่ยุ่งยากครับ แบตเตอรี่ประเภทที่ 6 ก็คือแบตเตอรี่ประเภท AGM ก็คือเป็นแบตเตอรี่ชนิดใยแก้วที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อรองรับระบบ รถยนต์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย และมีประสิทธิภาพสูงนะครับ ถือเป็นแบตเตอรี่ที่พร้อมใช้งานที่มีการเติมน้ำกรดและอัดไฟมา จากโรงงานการผลิตอย่างเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องมาคอยเติมน้ำกลั่น แบตเตอรี่ประเภทนี้สามารถจ่ายไฟได้อย่างเสถียรและทำงานได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน มีอายุการใช้งานเฉลี่ยที่ ประมาณ 3-6 ปี มักจะพบแบตเตอรี่ชนิดนี้ในรถยุโรปรุ่นใหม่ๆ นะครับ ราคาจึงค่อนข้างแพงและสูงกว่าแบตเตอรี่ชนิดอื่น ข้อเสียของแบตเตอรี่ใยแก้วหรือแบตเตอรี่ AGM นะครับ ก็คือหากตัวแบตมีปัญหาจะไม่สามารถซ่อมแซมหรือแก้ไขได้จำเป็นต้องซื้อและเปลี่ยนลูกใหม่เพียงอย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่ประเภทที่ 7 ก็คือแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมไอออน แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็นแบตเตอรี่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้มีขนาดเล็ก และมีประสิทธิภาพการทำงานที่สูงกว่าแบตเตอรี่ชนิดอื่นๆ สามารถเก็บประจุไฟได้ มากและได้ยาวนานกว่า มีอัตราการชาร์จที่รวดเร็ว พร้อมจ่ายไฟ ทั้งนี้ก็คือจ่ายไฟได้อย่างเสถียรและคงที่ อีกทั้งยัง ไม่มีส่วนประกอบที่เป็นอันตรายต่อธรรมชาติและมนุษย์ อย่างเช่น ของเหลว กรดหรือตะกั่ว มักพบแบตเตอรี่ประเภทนี้ในรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ข้อดีของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็คือน้ำหนักเบา เพราะโครงสร้างภายในของตัวแบตเป็นโลหะอัลคาไลน์ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในโลก อายุการใช้งานยาวนาน ให้พลังงานสูง จ่ายไฟได้อย่างคงที่ และก็จะชาร์จได้อย่างรวดเร็ว เป็นเซลล์แห้งไม่มีส่วนประกอบที่เป็นอันตรายต่อธรรมชาติและมนุษย์นะครับ ข้อเสียของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็คือ ราคาสูงกว่าแบตเตอรี่ชนิดอื่นหลายเท่าตัวนะครับ เห็นได้ว่าแบตเตอรี่รถยนต์ที่ถูกใช้งานในปัจจุบันนั้นนะครับ มีอยู่ด้วยกันหลากหลายประเภท แต่ละประเภทก็มีวิธีการดูแลและรักษาที่แตกต่างกันออกไป จากการสังเกต การสอบถามและการทดสอบ เห็นได้ชัดว่าผู้เรียนยังขาดความรู้อย่างถ่องแท้ ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่เป็นส่วนสำคัญของยานยนต์ในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีนวัตกรรมยานยนต์ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว หากผู้เรียนนำความรู้ที่ไม่ถูกต้องตามคู่มือไปใช้ในงานในการบริการ อาจทำให้เกิดความเสียหาย แต่หากผู้เรียนนำความรู้ที่ถูกต้องตามคู่มือไปใช้ในการบริการรถยนต์ หรือนำมาใช้ในชีวิตประจำวันจะส่งผลดีมาก รวมทั้งสามารถนำไปต่อยอดอาชีพได้ครับ ผู้สอนจึงได้เกิดแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ และออกแบบการเรียนรู้โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ประกอบไปด้วยการบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เรียนโดยครูผู้สอน การปฏิบัติงานจริงโดยผู้เรียนมาใช้เครื่องมือวัดค่าทางไฟฟ้า และออกแบบระบบไฟฟ้านะครับ ประกอบแบตเตอรี่ตามรูปแบบวงจรไฟฟ้า ซึ่ง ในที่นี้จะเป็นแบตเตอรี่ประเภททรงกระบอก หรือว่าแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่นำมาใช้กับยานยนต์ในปัจจุบันนะครับ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติงานจริง ได้ทำงาน ได้รับฟังศึกษาข้อมูล ปรึกษาแลกเปลี่ยนให้ความรู้กันภายในกลุ่ม เป็นไปตามจุดมุ่งหมายตามหลักสูตรของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีสมรรถนะในการประกอบอาชีพ มีความรู้ มีความเข้าใจในการปฏิบัติงานจริง มีความเป็นผู้นำ สามารถทำงานกันเป็นทีม และนำไปต่อยอดอาชีพในอนาคตได้ กับผม นายว Warawut Sairatna ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ครับ